บลูพงศ์ทิวัตน์ยอมรับเขินหลังชาวเน็ตอวยยศเบ้าหน้าลูกรักพระเจ้า สำหรับบลูพงศ์ทิวัตน์ตั้งวันเจริญฮอตไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ที่ปัจจุบันอายุเพียง 23 ปีเท่านั้นบลูเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทยมีชื่อเสียงจากการเล่นละครเรื่องกงกรรมที่รับบทเป็นป๊อก สำหรับบลูนั้นหล่อดุจเทพสร้างเลยก็ว่าได้โครงหน้าคือเป๊ะปังมากๆจนหลายคนยกให้เป็นอีกหนึ่งลูกรักของพระเจ้าเลยนอกจากนี้บลูยังมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างรัวๆเลยด้วยค่ะ แถมยังโกอินเตอร์มากๆอีกด้วยนะคะเพราะว่าบินลัดฟ้าไปร่วมงานที่ต่างประเทศบ่อยมากความหล่อความเท่ของบลูนั้นมีออกมาให้แฟนคลับได้ชื่นชมกันอย่างไม่มีเบื่อเลยค่ะซึ่งล่าสุดบลูก็ได้เปิดใจกับสื่อว่าตัวเองรู้สึกเขินมากๆที่ชาวเน็ตอวยยศให้ว่าเบ้าหน้าลูกรักพระเจ้าถึงขั้นทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียวแต่ว่าเวลาที่เจอใครก็ยิ้มให้ตลอดอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นแต่ว่าทั้งหล่อทั้งนิสัยดีแถมยังมากไปด้วยความสามารถแบบสุดๆรับรองเลยค่ะว่าอนาคตในวงการบันเทิงของบลูนั้นสดใสอย่างแน่นอน